แค่พวกเรามองตาฉันก็รู้ทันทีว่าไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะยากเย็นเท่าไรฉันจะมีเธอไปทุกช่วงแม้เจอเรื่องราวมากมาย
อ้าวร้องปทุมปทุมปทุม เออ โอ้โหพี่
ชาติใหญ่
ไอ้เหี้ยมันเป็นพิซซ่าวะ เอาได้อยากกินกินไปกินเลยว่ากินเลย
Happy birthday
เออไหว้ใครอ่ะ โอเค อ้าว อ้าวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแปดโมงเช้า อ่า ขอให้มีความสุข ขอให้วันอาทิตย์ชนะ แล้วก็
เอาทีมเลยเอาทีม
อ่าขอให้อ่าวันที่สามสิบ เงินเดือนออก เงินเดือนออกสี่โมง ออกอยู่แล้วออกอยู่แล้ว ขอบคุณมาก แดง
ไม่ใช่
ใจร้าย
แดง
อ๋ออ่าจานเลย
อยู่ไอ้แยกอูยาเลย
มึงมาเนี่ยเพื่ออย่างนี้โดยเฉพาะเลย
โอ้
ทำไมกลายเป็นพิซซ่า ทำไมกลายเป็นพิซซ่าเฉยเลย
สุดว่ะ เดี๋ยวล่อเลย ขอบคุณพี่ดุมสุขสันต์วันเกิดพี่สุขสันต์วันเกิด
ต้องไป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 
พี่ ลูกพี่ชอบอีกแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลย
เอาพี่เอา
แม่ง
พี่เอา
ไป
เอ๊ะเป็น กินนี้ดิหลังซ้อมดีเลยนะกินเนี้ย
พี่
แป้ง
เป็นที่คุ้มภัย เป็นที่หัวใจเราอยู่ด้วยกัน
ซื้ออยู่อูยาปะเนี่ย